สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สวีทบิงซูค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แพลจะเอาขั้นตอนการสร้างบ้านเบสเกมที่ใช้ใน challenge ระบายสีมาให้ทุกคนดูค่ะ ตัวโครงบ้านเนี่ยจะสร้างแบบง่ายๆเลยนะคะ หลังนี้เนี่ยสร้างตามได้ไม่ยากสำหรับคนที่หัดสร้างบ้านด้วย เราจะสร้างบ้านแล้วก็ลงทุกอย่างเป็นสีขาวไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาระบายสีกัน ตัวหลังคาก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ใช้หลังคาแค่สามชิ้นเองนะ ส่วนตรงหอคอยกลางบ้านเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนหอคอยหลอกๆไว้เฉยๆค่ะ ไม่ได้มีห้องอะไรเนาะ ตรงชั้นสองนะคะ จะทำเป็นระเบียงค่ะ มาดูกันที่หน้าบ้านค่ะ เราจะทำเป็นเฉลียงบ้านออกมาด้วยนะคะ เป็นชานบ้านเนาะ ตรงประตูทางเข้าที่เห็นทำเป็นห้องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวแพลจะเอาเป็นคานค่ะมาใส่ไว้ แล้วก็เราจะวางประตูซ้อนเข้าไปอีกทีนึง ส่วนข้างล่างนะคะ แพลแบ่งแปลนไว้ประมาณนี้ค่ะ จะมีห้องครัวนะคะ ห้องน้ำเล็กๆ แล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ ด้วยความที่พื้นที่เราไม่ใหญ่มากเนาะ ใครเลือกระบายสีหลังนี้นะคะ ระบายได้ง่ายมากเลย ใช้เวลาไม่เยอะด้วย นี่เราจะลงหลังคา ลงเสา รั้วต่างๆ ผนังต่างๆนะคะ ให้เป็นสีขาวไว้ก่อน ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากลองเล่นก็ยังไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ อาจจะไม่ได้ทันเวลาที่แพลทัวร์เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ว่างเมื่อไหร่ก็หยิบมาเล่นได้เลยนะคะ ทุกอย่างในบ้านเนี่ย แพลจะวางไว้โดยที่ห้ามขยับนะคะ จิ้มเปลี่ยนสีได้อย่างเดียว แต่จะมีสิ่งของที่ยกเว้นให้ขยับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้นะคะ ก็จะมีประตู หน้าต่าง หลังคา แล้วก็จะมีพรม ผ้าม่าน พวกกระถางต้นไม้ กระถางดอกไม้เล็กๆค่ะ อันเนี้ยที่เปลี่ยนรูปแบบเป็นอย่างอื่นไปเลยก็ได้ ใครยังไม่เคยเล่นระบายสีมาลองเล่นกันนะคะ หลังนี้ใช้แค่เบสเกมล้วนทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากแต่งห้องครัวเสร็จนะคะ เราจะข้ามมาแต่งห้องกินข้าวกันค่ะ ตรงนี้แพรก็จะวางรูปแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ เดี๋ยวจะมีปรับมุมหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มีโซฟาด้วย ตรงนี้จะมีโซฟารับแขกอยู่ มีหมอนให้ด้วยนะ หลังนี้เนี่ยแพรอยากได้ในสไตล์แบบ contemporary ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะดู ไม่โมเดิร์นมากนะ มันจะเป็นสไตล์แบบร่วมสมัยมากกว่าเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะได้บ้านสีขาวล้วนไปเล่นเนี่ย ก็เอาหลังนี้วางก็เล่นได้เลยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันค่ะ ตรงนี้มีพื้นที่ตรงบันไดนะคะ เราก็เอามาเป็นชั้นวางของตู้เก็บของเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ แพรวตั้งใจแบ่งให้มันดูเป็นสัดส่วนเลย ใครจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะ แบบห้องทำงานกว้างๆเนาะ แพรวเคยสร้างบ้านสีขาวล้วนมาแล้วค่ะ แต่ว่าจะให้ความรู้สึกคนละอย่างกับอันนี้เลย ตอนนั้นเราสร้างสีขาวล้วนก็คือสร้างไว้ปล่อยลงแกลเลอรี่แล้วก็ไว้เล่นเฉยๆใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยตอนเลือกนะ แพรวก็ต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่สวอตสีแล้วมีสีค่อนข้างหลากหลายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาใช้เปลี่ยนสีอีกเนาะ ถ้าเลือกอันที่มีสวอตสีน้อยอ่ะ มันก็ตัวเลือกสีก็น้อยลงตามไปด้วยค่ะ challenge ระบายสีอันนี้นะคะ ทำให้เราได้รู้อะว่า เอ้ย ของเบสเกมอะ จริงๆมันมีสวอตสีเยอะมากเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ลองใช้สีที่เราไม่เคยคิดจะใช้อะไรประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวไปลองดูกันเนาะว่าตอนระบายสีแล้วเนี่ย บ้านแพรวอะจากสีขาวเรียบๆแบบนี้นะคะ จะเป็นยังไง อ้อ แล้วก็พวกสวนนะคะ สามารถรื้อสวนแล้วก็เปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ แต่พวกกระถางต้นไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนรูปทรงได้แต่ขอวางตำแหน่งเดิมเนาะ คือถ้าเปลี่ยนสีเฉยๆอ่ะ มันก็จะไม่สนุกเท่ากับมีกติกาเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วยค่ะ แพรวก็เลยขอเพิ่มกติกาเข้าไปนะคะ แพรวเคยไปดูของช่องต่างชาติที่เขาเล่นกันนะคะ คือเขาอะวางของปุ๊บ เขาจะไม่ย้ายแล้วนะ ห้ามย้าย ห้ามเปลี่ยนอะไรเลย สวอตสีได้อย่างเดียว แต่อย่างที่รู้กัน คนไทยแปลว่าอิสระ เรารู้สึกว่าอยากให้มันยืดหยุ่นกว่านั้นเนาะ ก็เลยคิดว่าเออ มีบางอย่างที่ให้เปลี่ยนได้ด้วยดีกว่าเงี้ยค่ะ มาเริ่มระบายสีกันนะคะ ตัวผนังด้านนอกแพรวใช้เป็นสีส้มอิฐๆนะคะ ไม่เคยทำบ้านใช้สีนี้เลย มีเปลี่ยนสีสวนด้วย พวกต้นไม้ดอกไม้เนาะ อันไหนที่เป็นดีบั๊กหรือเปลี่ยนไม่ได้ก็ทิ้งไว้แบบนั้นเลยค่ะ ด้านนอกก็เริ่มที่กระถางต้นไม้ก่อนนะคะ เป็นสีเหลืองเหมือนกัน ประตูเป็นสีขาวแดงเนาะ แล้วก็พวกเสาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละจุดนะคะ อย่างมุมนี้เนี่ยก็เลือกใช้หลักสีสันมากขึ้น อ่ะ เอาจริงๆตามปกติอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ เราจะใช้หน้าต่างสีแดงอ่ะ มันมีโอกาสยากมากเลยนะคะ ที่เราจะหยิบแบบนี้มาใช้อ่ะ ก็เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนประตูรอบบ้านนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะ หรือบางคนอ่ะอาจจะใช้วิธีสุ่มก็ได้นะคะ หาโปรแกรมสุ่มเนาะ แล้วก็มาสุ่มว่าตรงส่วนนี้เราจะใช้เป็นสีอะไรแบบนั้นก็สนุกนะคะ เราจะได้ดูสีแปลกๆด้วยเนาะ ด้านในนะคะ แพลใช้สีที่สดใสขึ้นค่ะ ห้องนั่งเล่นจะเป็นผนังสี อ่า ฟ้าเขียวเนาะ เป็นฟ้าน้ำทะเลได้ไหมอันนี้ หรือว่าเขียว นั่นแหละค่ะ สักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไล่เปลี่ยนสีตรงมุมต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มสีแดงด้วยให้มันดูตัดกันค่ะ เป็นห้องที่สดใสฉูดฉาดมากเลย แพรยังพยายามคุมโทนสีในแต่ละห้องไว้ด้วยนะคะ ไม่อยากให้สเปะสปะไปมากกว่านี้เนาะ ในห้องนี้ก็จะเป็นโทนแบบเขียวแดง แต่ว่าหลายเฉดประมาณนี้ค่ะ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเปลี่ยนสีให้หมดเลยนะคะ ชั้นวางก็เปลี่ยนเหมือนกัน มาห้องนั่งเล่นค่ะ เป็นสีชมพูม่วง ก็เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็เพิ่มสีแดงๆด้วย เพราะว่าเรามีหน้าต่างสีแดงไงคะ ถ้าในห้องอ่ะ เราไม่มีสิ่งของสีแดงเชื่อมเลยอ่ะ มันจะดูโดดๆกันค่ะ อันนี้ในความรู้สึกแพรวนะ ผนังห้องก็ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยค่ะ มาที่ห้องครัว ห้องครัวเราทำเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็เครื่องครัวเนี่ยจะเป็นสีไม้อ่อนๆนะคะ แต่ก็ยังจะมีพวกตู้เย็นมีของที่เป็นสีแดงเชื่อมกับสีของหน้าต่างด้วยเหมือนกัน เตาอะไรแบบนี้ค่ะ แพรวก็ใช้เป็นสีแดง มันต้องมีสีที่ลิงก์กันเนาะ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจค่ะ หรือใครอยากจะแบบฟรีสไตล์ปล่อยสบายปล่อยจอยได้เลยนะ colorful มาได้เลยค่ะ เราไม่ได้ปิดกั้นจินตนาการเนาะ มาที่ห้องนอนเล็กนะคะ ข้างบนเนี่ยจะมีสองห้องนอน มีห้องนอนเตียงเดี่ยว แล้วก็เป็นห้องนอน master bedroom นะคะ ห้องนอนเล็กเนี่ยจะใช้เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็ยังจะเป็นโทนสีแดงครีมอยู่ค่ะ ดูไปดูมาก็กลายเป็นคุมโทนทั้งบ้านเหมือนกันนะ เขียวแดงเนาะ ต้อนรับคริสต์มาสก่อนเวลา เสร็จแล้วค่ะ กับบ้านระบายสีเบสเกมของแพรวนะคะ ใช้ชื่อว่า Only White Base Game ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ แล้วก็ไปลองระบายสีกันเนาะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องแพรวไว้นะคะ เวลาแพรวลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ